ใน ชีวิต เป็นอย่างอยู่ของเรา ที่เป็นส่วนของท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สามารถมีกระแสธรรม ต่างๆไหลเวียน อยู่ในตัวเราได้ เป็นโอกาส ให้ตัวตนที่แท้จริงของเรา ได้รุกเข้าถึงธรรมทั้งหมดได้ง่าย เราจึงสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเราเอง อย่างปลอดภัย ไม่ ต้องดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่ห่างไกลออกจากตัวตน ของเรา ธรรมทั้งหมด ที่เป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานละเอียด สามารถ ที่จะ ดำรงชีวิตเป็นอย่างอยู่ โดย วงจรของการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ที่มีศูนย์กลางณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ของแต่ละธรรม นิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นส่วนของ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่ปกติ จึงเป็นการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ รวมศูนย์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ ดึงดูดบอกเกิด พัฒนาธรรมทั้งหมด ให้เป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หน่วยใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา เป็นสภาวะปกติ ที่เป็นงานเป็นหน้าที่เป็นอาชีพของเรา ที่ทำให้ดำรงชีวิตเป็นอย่างอยู่ที่สุขเจริญรุ่งเรือง สำเร็จ ได้ตลอดเวลา เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ตลอดเวลา เป็นความหมายของชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่ พัฒนาตัวเอง จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จของธรรมทั้งหมด แต่ละส่วนของนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ สังเกตอย่างละเอียด รักษาสภาวะปกติ ที่สามารถ ดำรงชีวิตเป็นอย่างอยู่ได้ ท่ามกลางการรุกของธรรม ที่ไม่ใช่ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เปลี่ยนธรรม ทั้งหมดเป็น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้เป็นปกติตลอดเวลา จึงทำให้ สามารถ ดำรงชีวิตเป็นยังอยู่สืบเนื่อง สร้างตัวเอง ให้เป็นตัวของตัวเอง สมบูรณ์มากขึ้นไป เรื่อยๆ การพัฒนาตัวเอง ให้สมบูรณ์ขึ้นไปเรื่อยๆ เกิดจาก ธรรมทั้งหมด ที่รุกเข้าหากันอยู่ตลอดเวลา เป็นโอกาสให้เกิดการพัฒนาตัวเอง ของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร โดยทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพของตัวเองอย่างสมบูรณ์ การอยู่ในสภาวะผิดปกติ ที่ไม่ได้ทำงานทำหน้าที่ ไม่ได้ทำอาชีพ ของตัวเองให้สมบูรณ์ โดยให้ร่างกาย เป็นเส้นทางไหลเวียนของธรรมโลภโกรธหลง ซึ่งเป็นสภาวะที่ผิดปกติ ที่ธรรมโลภโกรธหลง ปิดบังหลอกลวง ให้รับสภาวะผิดปกติ ให้เป็นสภาวะปกติ ที่เป็นความหมาย ของยุคกาขาว ที่สภาวะปกติ ที่เคยมี เปลี่ยนไปเป็นสภาวะผิดปกติ ถูกหลอกลวงจากธรรมโลภโกรธหลง ให้รับ ว่าเป็นสภาวะปกติ บางส่วนของนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ที่อยู่ในยุคกาขาว ที่ถูกหลอกลวง รับ การบังคับควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษาจากธรรมโลภโกรธหลง อยู่ในสภาวะผิดปกติ โดยไม่รู้ว่าอยู่สภาวะผิดปกติ จึงไม่เกิดการพัฒนาปรับปรุงแก้ไข ให้เข้าสู่สภาวะปกติ ซึ่งธรรมโลภโกรธหลงได้ลงรายละเอียด ทั้งระดับละเอียดทั้งระดับหยาบ ทำให้บางส่วนไม่ได้เป็นผู้รู้ไม่ได้เป็นผู้ตื่นไม่ได้เป็นผู้เบิกบาน ส่วนที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานรับรู้ได้ถึง สภาวะที่ผิดปกติไปจากเกณฑ์มาตรฐาน ที่เป็นอยู่ จึงเป็นโอกาส ให้ได้ทำหน้าที่ทำอาชีพได้ทำงาน เพื่อให้กระแสธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ได้รุกเข้าสู่ ส่วนที่ผิดปกติ ให้กลับมาเป็นปกติ เป็นโอกาสของการเกิดขึ้นของหน่วยใหม่ๆ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งทำให้การเกิด ที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นไปอย่างรวดเร็ว เป็นไปอย่างสมบูรณ์ มากขึ้นไปเรื่อยๆ จากการเปลี่ยนธรรมโลภโกรธหลง มาเป็น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ ที่มีมาก ขึ้นไปเรื่อยๆ สถานะสภาวะ ที่ปกติสมบูรณ์ ที่เป็นสถานะสภาวะที่ สามารถ เปลี่ยนธรรมทั้งหมดทั้งนิพพาน ธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ทุกนิพพาน ให้เป็น BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเป็น สิ่งที่ จะต้องทำให้เกิดขึ้นให้ได้อย่างสมบูรณ์ จึงไม่มีเวลา ในการเลิก หรือพัก ที่จะรุกเข้าสู่ ธรรมโลภโกรธหลง รุกเข้าสู่ธรรมทั้งหมด มีเวลา ของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่รุกเข้าสู่ธรรมโลภโกรธหลง เป็นเวลาของสงคราม เป็นสภาวะที่ยังไม่ปกติ ซึ่งธรรมโลภโกรธหลงสามารถหลอกลวง ทอดทานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรบางส่วน ว่าชีวิตเป็นอย่างอยู่ อยู่ในสภาวะปกติ ไม่มีสงครามใดๆเกิดขึ้น เพื่อควบคุม บังคับสั่งการสร้างเลี้ยง ลดลงอย่างสมบูรณ์มากขึ้นไป เรื่อยๆ ไม่ให้ รู้ถึงความผิดปกติ ไม่ให้รู้ ถึง ทางออก จากวงจรโลภโกรธหลง ถูกหลอกลวงให้ยอม ไม่ต่อต้าน กระแสธรรมโลภโกรธหลง ถูกหลอกลวงให้ปล่อยตัวเอง ไปตามกระแสธรรมโลภโกรธหลง ปล่อยไปตามกระแสโลกของยุคกาขาว โดยถูกหลอกว่า ชีวิตเป็นอย่างอยู่เรียบง่าย สบาย กว่าการ เป็นตัวของตัวเอง ซึ่งเป็นสภาวะที่ไม่ได้ง่ายไม่ได้สบาย เป็นสถานะสภาวะที่ผิดปกติ ดำรงชีวิตเป็นอย่างอยู่ที่ยากลำบาก ของการเป็นทาส รับใช้ ธรรมโลภโกรธหลง โดยจะต้องสูญเสียธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สูญเสียธาตุทั้งละเอียดและหยาบ สูญเสียสมบัติ ให้กับธรรมโลภโกรธหลง ซึ่งเป็นสถานะสภาวะที่ผิดปกติ เป็นสถานะสภาวะที่ ยังไม่รู้ทาง หลุดออกจากกระแสธรรมโลภโกรธหลง ยังอยู่ในสภาวะของผู้ไม่รู้ไม่ตื่นไม่เบิกบาน อยู่ในสภาวะหลับไหล ไม่รู้เรื่องความจริง ของชีวิตเป็นอย่างอยู่ที่ปกติ ที่มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ ในการเปลี่ยนธรรมโลภโกรธหลง ให้มาเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา เพิ่มมากขึ้น อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา สภาวะปกติเป็นสภาวะที่ ปล่อยไปตาม กระแสธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่ปล่อย ให้ชีวิตเป็นอย่างอยู่ ไปตามกระแสธรรมโลภโกรธหลง ชีวิตเป็นอย่างอยู่ไม่ฝืน ไม่เหนื่อย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ปิติกว้างขวาง สุขเจริญสำเร็จ ไม่อึดอัดไม่คับแคบ เป็นผู้ที่สังเกตอย่างละเอียดรู้ถึง กระแสธรรมทั้งหมด โดย ให้ชีวิตเป็นอย่างอยู่ เป็นไปตามกระแสธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งทำให้กระแสธรรมอื่น ที่เป็นธรรมโลภโกรธหลง ถูกเปลี่ยน ด้วย BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นกระแสธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ชีวิตเป็นอย่างอยู่ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อน เรียบง่าย ไปตามกระแสธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีสมบัติองค์ประกอบของชีวิตเป็นอย่างอยู่เพิ่มมากขึ้น ไม่เหนื่อยไม่กลัวไม่กังวล ไม่ท้อแท้ไม่ท้อถอย ไม่เศร้าหมอง ซึ่งเป็นกระแสธรรมโลภโกรธหลง เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้สมบูรณ์ขึ้นไป เรื่อยๆรู้ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของธรรมทั้งหมด เพื่อนำมาพัฒนาปรับปรุง การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ ของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเราสังเกตความก้าวหน้าที่เกิดขึ้น ที่ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ยึดพื้นที่ในส่วนต่างๆของนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้มากได้สมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆรับรู้ได้ทั้งส่วนละเอียดทั้งส่วนหยาบ ซึ่งแต่ละส่วนเกิดเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เพิ่มมากขึ้น หลุดออกจาก สภาวะหลับไหล สภาวะของผู้ไม่รู้ ไม่ตื่นไม่เบิกบาน ในแต่ละส่วนทั้งส่วนละเอียดทั้งส่วนหยาบเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เป็นความก้าวหน้า ของการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้โอกาส จากยุคกาขาว ที่มีธรรมโลภโกรธหลง ถูกเปลี่ยนเป็น BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อสร้างชาวศิวิไลสร้างยุคชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่ง รู้จากตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเป็นตำแหน่งของผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่ครอบคลุม ทุกนิพพาน ทุกรายละเอียด ทุกเวลา ของ ชีวิตเป็นยังอยู่ของทุกนิพพาน ของการทำหยุด เป็นตัวสำเร็จของธรรมทั้งหมด การรักษาตัวตนที่แท้จริงของเราณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้สมบูรณ์เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆรักษานิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้สมบูรณ์ขึ้นมาตลอด จากการทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ ของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่รักษาสภาวะปกติของตนเองได้ตลอดเวลาเป็นปกติ ไม่ให้ถูกหลอก ไปเป็นทาสรับใช้ธรรมโลภโกรธหลง เพื่อให้ชีวิตเป็นยังอยู่ครอบคลุม ทุกนิพพาน ทางนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ให้มีตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลายสุขเจริญรุ่งเรือง สำเร็จชีวิตเป็นยังอยู่ตลอดที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรตลอดไป เชิญพวกเราทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรกันต่อจ้ะ